จระเข้ยุคกรุงศรีเชื่อง เปิดบันทึกวันวริศ เล่าคนอยุธยาล่าจระเข้อย่างไร ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมเผยแผ่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาจระเข้สร้างปัญหาและความหวาดกลัวให้กับผู้คนไม่แตกต่างจากปัจจุบันนะครับ ด้วยเพราะเป็นสัตว์กินเนื้อ เป็นนักล่าแห่งสายน้ำ มันจึงกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนที่ต้องอาบน้ำริมคลองนะครับ ดื่มน้ำจากแม่น้ำหรือเดินทางไปมาหาสู่กันทางเรือนะครับ ดังนั้นสมัยกรุงศรีอยุธยาจึงต้องมีการขับไล่จระเข้ให้ออกไปจากพื้นที่รอบๆเมืองนะครับ หากพบว่ามีจระเข้กินคนก็ต้องทำพิธีกรรมชำระความจระเข้ตัวนั้นนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้ชาวบ้าน มิฉะนั้นจะอยู่อาศัยด้วยความหวาดกลัว แต่ใช่ว่าจระเข้ทุกตัวจะดุร้ายนะครับ จากบันทึกของวันวลิตพ่อค้าชาวดัตช์ที่เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมและสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็บันทึกว่ามีจระเข้เชื่องนะครับ รายละเอียดจากบันทึกของวันวลิตมีดังนี้นะครับ ข้าพระเจ้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสัตว์ทะเลใหญ่โตที่แปลกประหลาดในทะเลรอบๆประเทศสยาม เว้นแต่ในอ่าวฉลามและตรงสันดอน ซึ่งบางทีก็ได้เห็นปลาตัวใหญ่คล้ายปลาวาฬแต่ในบริเวณน่านน้ำภายในประเทศทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแม่น้ำใหญ่ที่ชื่อแม่น้ำก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะครับ มีจระเข้เป็นจำนวนมาก พวกสยามเชื่อมั่นว่าในเขตกรุงศรีอยุธยาไม่มีจระเข้หรือสัตว์ที่ล่าเหยื่อเป็นอาหารอาศัยอยู่ได้ เนื่องจากพวกมันถูกพระสงฆ์ขับไล่ออกไป ใต้เมืองบางกอกลงมานอกเขตบางกระเจ้านะครับ ก็คือที่ตั้งเมืองสมุทรปราการในปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อมีข่าวว่าจระเข้ตัวหนึ่งได้ฆ่าและได้กินคนไปคนหนึ่งจระเข้ตัวดังกล่าว ถูกสะกดด้วยเวทมนต์ให้ขึ้นมายังผิวน้ำเพื่อรับโทษทัณฑ์ ถ้ามันไม่ยอมทำอย่างนั้นจระเข้ตัวอื่น ก็จะถูกจับเป็นจำนวนมาก จนทำให้ตัวอื่นบังคับให้ตัวที่ไม่ดีปรากฏตัวขึ้นมานะครับ พวกสยามจับจระเข้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้นะครับ พวกเขาจะเอาสุนัขตัวหนึ่ง ซึ่งพระสงฆ์ทั้งหลายลงเวทมนต์คาถาไว้แล้ว ผูกโซ่เส้นหนึ่งพร้อมกับตะขอเกี่ยวหมูเค็ม ไว้รอบขาหลังของสุนัขแขวนระฆังไว้กับตัวมัน เอาเชือกผูกตัวสุนัขแล้วดึงมันไปข้างหน้าข้างหลัง จนกระทั่งเสียงระฆังล่อจระเข้ให้เข้ามายังสุนัขที่ร้องครางอยู่นั่น และงับเอาหมูเค็มตะขอเบ็ดก็จะติดคอมัน และแล้วเจ้าสัตว์ร้ายก็จะถูกจับมัด และถูกฆ่าอย่างคนไร้ค่าเลยนะครับ พยานเป็นจำนวนมากยืนยันว่าพวกคนที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำได้ให้อาหารพวกจระเข้ ด้วยเหตุนี้จระเข้จึงเชื่องมากและไม่ทำอันตรายแก่ผู้ใดนะครับ เมื่อคนอาบน้ำในแม่น้ำมันก็มักมาเล่นกับพวกเขาด้วย แต่ก็มีอยู่บ่อยๆ ที่มันจู่โจมเอากับพวกวัว ควาย และกลืนกินเสีย ขณะที่พวกมันลงมาดื่มน้ำในลำธารเล็กๆ ในกรณีที่คนแปลกหน้าตกลงไปในน้ำใกล้ๆ กับจระเข้เขาผู้นั้นจะไม่ถูกปล่อยให้รอดไปได้เลยนะครับ คนเป็นจำนวนมาก อ้างว่ามีจระเข้มีสี่ตา คือตาสองตาอยู่ตรงด้านหน้าของหัว และอีกสองตาอยู่ด้านหลัง และสัตว์ร้ายเหล่านี้ไม่เคยพุ่งไปหาเหยื่อ แต่จะผ่านเข้าไปใกล้ และใช้หางฟาดจับเหยื่อเข้าปากนะครับ ถึงแม้ว่าคำพรรณนาเรื่องจระเข้นี้อาจเห็นว่าเหลือเชื่อก็ตาม แต่พวกสยามก็เชื่อว่าทั้งหมดที่เล่ามานี้เป็นเรื่องจริง ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงมิอาจนิ่งเฉยกับเรื่องนี้ได้ และข้าพเจ้าขอร้องท่านผู้อ่านได้โปรดอย่ามีความรู้สึกอันเป็นปฏิปักษ์กับเรื่องดังกล่าวนะครับ และโปรดเชื่อเท่าที่ท่านผู้อ่านคิดว่าจะเป็นจริง